เอาสวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันคือเก่านะครับผมกับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ channel นะครับเดี๋ยวทายพี่น้องในเบิ้งมื้อนี้พ้อกันอยู่ที่ตลาดภูดินนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมื้อนี้ตรงกับวันอังคารที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับผม เอางัวหน่อยจังไดก็สิทายพี่น้องในเบิ้งคือเก่านะครับผมมาต่อคลิปกันอีกนะครับ เอาครับฝากนำแน่2ตัวนะครับ ตัวแรกนี่ KF68 นะครับมีใบรับประกันนะครับส่วนสูงประมาณ120บวกนะครับผมนี่ตัวนี้ สีแดงดีพี่น้องแดงจึงเครื่อง นะครับแข้งขาดี เอาเบิ่งเอานะครับผมอ่ะ เบิ่งช่วง โคนหางเครื่องเพศ นี่นะครับโคนหาง เบิ่งเอานี่เครื่องเพศเบิ่งเอานะครับเด้อ นะครับ นี่ขาหน้าขาหลัง สวยงามนะครับ นี่ KF68 นะครับไว้ประมาณ7 เดือนนะครับงวดตัวนี้ 6-7 เดือนนี่แหละตัวนี้เปิดราคาไว้ 33,000 บาทนะครับตัวนี้ 33,000 ต่อรองได้พี่น้องนะครับ เอารับประกันตำหนิเอาเบิ้งหน้าตาเลย นะครับเดี๋ยวเบิ้งอีกครั้งหนึ่ง เอาเบิ้งทั้งหน้าตรงๆนะครับนี่ ตัวนี้ 33,000นะครับเด้อ KF68 มีใบนะครับผม เล็บงาม หน้าตาดีนะครับ เอาอีกตัวหนึ่งกำลังสิขี่โชว์อยู่นี่ละ ตัวนี้เจมบอล007นะครับส่วนสูงวาง125บวก นะครับ25บวก นะครับสูงดีพี่น้องนี่ได้ช่วงยาวบวกก้านดีตัวใหญ่กว่าตัวนั่นนะครับ นั่นเครื่องเพศดำโคนหางใหญ่นะครับนี่ นะครับ เอา ตัวนี้เปิดไว้ราคา35นะครับผมราคาเบาๆ 35,000 บาทตัวนี้มีใบรับประกันคือกันสีน้ำตาลแดงนะครับนี่ สีน้ำตาลแดงคือกันเอาเบื้องหน้าตาขอบหูดำนะครับแข้งขาดำเครื่องบดครบเครื่องนะครับ เอาเจมบอล007นี่พี่น้องมีใบรับประกันเด้อนี่ย่างเขามาหาอยู่นี่แหละนะครับ เขาบ่ได้เติมได้แต่ง เปิดราคาลดลงนะครับจากเปิด39นี่เหลือ35นะครับอยากขายแล้วล่ะ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาหา บ่าวชัยศรีสะเกษ channel 0966410409นะครับ โอกาสดีตัวนี้นะครับผม เปิดไว้35ต่อรองได้ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็โทรเข้ามาพี่น้องกันไกลๆคุยกันก่อนเด้อค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับ ฝากนำแน่2ตัว เจมบอล007เอา 35,000กับ 33,000นะครับนี่ KF68 นี่33กันเอา2ตัวสิลดให้นะครับ2ตัวสิลดให้พิเศษเลย เอาฝากไว้นำใครสนใจวัวสวยๆ สิปล่อยงัวออกสิเลี้ยงไก่แล้วบัดนี้ สิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วเอาคอกงัวมาเป็นคอกไก่คอกเป็ดเบิ่งก่อนดู เอาโทรเข้ามาพี่น้อง ราคา เจมบอลนี่35 KA68 นี่33นะครับต่อรองได้ 0966410409นะครับกินยาดีนะครับเชื่อง กอดได้ขี้ได้ผุนละตัวนี้ เอาโอเคครับขอบคุณครับผม เอาสวัสดีครับพี่ มาเบิงนี่มาเบิงไอ้ไทยกลางไทยกลางหรือไทยกี่บุนี่
ไอ้กี้ครับ
ไทยกี่เนาะ
แมน
งัวไทยกี่เพิ่นขายราคาแม่ลูก 22,000 ลูกตัวแม่ทั้งนั้น ลูกว่าเป็นกวางน้อยพี่น้องนี่เบิ่งนะครับผมนี่ แม่ลูก 22,000 ไทยกี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่แล่นทวนๆอยู่นี่ละนะครับว่าเป็นหมู <laughs> เบิ่งเอานะครับให้ลูกดกดีเนาะพี่เนาะไทยกี่ส่วนมากนี่ให้ลูกดกนะครับผม ผสมแล้ววะพี่ตัวนี้ ผสมตัวใดไว้ก็
ผสมมัน วัวอยู่บ้านครับ
ผสมงัวบ้านๆเฮาแม่นบ่ เอ้าเพิ่นผสมแล้วเพิ่นว่าได้จักเดือนแล้วบ่พี่
ได้ประมาณเดือนนี้แหละครับ
ผสมได้เดือนนึงนี่ละเดือนกว่าๆนะครับผมแม่ลูกไทกี้คู่นี่เปิดไว้ 22,000 บาทนี่พี่น้องเบิ่งเอานะครับนั่นนะครับน่ารักดี
22,000ครับ
ส่วนมากก็เห็นทั้งศรีสะเกษปุละเลี้ยงหลายงัวไทยๆเฮาจังซี่นะครับผมอ่ะ 22,000 บาท บ่มีตำหนิหยังตัวพี่
บ่ครับ
แล่นทวนๆอยู่เนาะ
แม่นครับ
แข้งขาดีมันเองตัวน้อยซื่อๆเนาะเอา 22,000 ต่อรองเข้ามานะครับผมผู้ใดสนใจเอามาจากโตมื้อนี่แค่นี้บ่
เอามา3ตัวครับขายไปตัวหนึงแล้ว
ขายไปตัวนึงแล้ว
แม่นครับ
นะครับเหลือแม่ลูก
เหลือแม่ลูกครับ
เอาฝากเบอร์โทรนำได้ครับพี่
098ครับ
ผู้ใดสนใจโทรมา098
960ครับ
960
ครับ5244
5244 เอาต่อรองกับมาเนาะพี่ซื้อหยังพี่
ครับผม แม่น ไอ้ซื้อตั้มครับผม
พี่ต่ำเนาะเอาต่อรองกับมาพี่น้องนี่ไทกี้นะครับมื้อนี้ไทยพี่น้องในเบิ่งไทยน้อยเพิ่นว่าพ่อเพิ่นว่า
ครับ ให้เรียบร้อย
<laughs> ตัวนี้เลือดลอยนะพี่น้องนี่เลือดลอยได้นี่นะครับนี่ไทกี้นี่เลือดลอยได้นี่เพิ่นว่า ไทยแท้ๆเลยเพิ่นว่า
โอ้ยใหญ่มากกว่านี้ครับ
<laughs>
บ่หน่อยกว่านี้แพงกว่านี้
เอาไปเบิ่งไปเบิ่ง เอาหวัดดีครับหวัดดีครับผมหวัดดีครับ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 เอาพักกันเอาหวัดดีครับพ่อตัวนี้ของผู้ใด บ่ เอามาทายจักหน่อยเปิดไว้จักบาทครับนี่
นี่บอกว่า26
เปิดไว้26ตัวนี้ไทยหยัง ไทยกลางหรือไทยกี่ตัวนี้ ไทยกลางเนาะเอาใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้นมาแน่จักหน่อยนะครับเมื่อกี้นี่ไทยกี่ไทยเบิ่งแล้วพี่น้องตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยเป็นไทยกลางนะครับผมนี่เบิ่งแม่ลูก ลูกมันนี่ลูกตัวผู้ได้จักเดือนแล้วพ่อถึงเดือนไปนี่
ประมาณเดือนนี้ละ
ประมาณเดือนหนึ่งนะครับลูกผู้ได้ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละ เอาแม่เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วคือเขาเหย่าแต่ต้องพูด บ่แม่นลูกดกอยู่บ่พ่อคือเป็นลันเป็นลันอยู่นี่
สี่เก้า
วาง4โตนี่เนาะพี่เนาะ วางประมาณ4โตนะครับลูกเพิ่น เอาตัวผู้ลูกตัวผู้มานำนี่สมบูรณ์ดีไว้ประมาณ1เดือน เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องนี่เบิ่งเอาเปิดราคาเท่าไหร่ก็พ่อ
26
26นี่เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเขาเด้อ คันแล่นต่ำนี่ล้มทั้งยืนเลยล่ะนี่ นะครับ เบิ่งเขาก่อนเบิ่งเขาก่อนนะครับ 26,000 บาท แข้งขาดีบ่พ่อ แข้งขาดีเบิดบ่มีทกมีถอนเด้อนะครับแม่ลูกคู่ไทยกลางตัวนี้นะครับนี่ลูกตัวผู้นี่
ประกันทุก
26,000 บาทต่อรองได้เอาเพิ่นจูงย่างให้เบิ่งกันแล้วนั่นนะครับ แต่ว่างัวซุ่มนี่นี่สิกินยาดีนะครับงัวไทยๆเฮานี่นะครับกินยาดียาเฮียนก็กินเนาะ นะครับ
ว่าจะปล่อยลง
ว่าจะปล่อยลงนี่เลี้ยงง่ายนะครับปล่อยไปตามคู่ตามผานี่สบายเลย เอาพ่อฝากเบอร์โทรนำแน่ครับ
064
ผู้ใดสนใจไทยกลางคู่นี่เด้อพี่น้องโทรมา064
845
845
1532
1532พ่อหยังครับพ่อ
พ่อบุญเกียรติ
พ่อบุญเกียรตินะครับต่อรองลงได้บ่พ่อ
ได้
ต่อได้หลายอยู่บ่
อะไรเนี่ยอยู่
<laughs> ต่อรองลงได้แน่อยู่เพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้26นะครับ แม่นบ่
แม่นครับ
26,000 26,000 บาทต่อรองเข้ามาพี่น้องนะครับ งัวหน่อยมื้อนี้ก็พอได้ทายเบิ่งอยู่ดอกนะครับผม
ฟังหมอลำแล้วว่า
<laughs> 26 26เอาไปทายท่านเบิดดอก
ไปเรื่อย
เป็นจังไดพี่ได้หรือบ่
โอ้ ปล่อยเหรอครับ
ปล่อยแล้ว
ครับผม
โอ้คือเอามาหน่อยแท้ก็บ่มาหลายๆ เชิญชวนกันแน่นะครับวันอังคารนี่ผมมาทายนี่มันสิฟ้าวอยู่
ล้วนจัดไปหลาย
ฟ้าวอยู่ตลอดเลย เพราะว่าพี่น้องว่าแม่นหยังดอกเดี๋ยวเขาสิว่าโอ้ยมาทายงัวหยังให้เบิ่งเนาะปัจจุบัน เอามาหลายๆนะครับเอามาหลายๆฝากน้ำแน่วันอังคารเพิ่นก็เปิดคือกันนะครับพี่น้อง
งัวหลายให้นำบ้านแต่ว่าซื้อเพิ่นบ่ได้
ซื้อบ่ได้แม่นบ่ ครับเอา มันก็มีสำนีกับไทยพี่น้องได้เบิ่งนะครับผม นะครับเอาตัวผูกไว้นั่นของผู้ใดเนาะพี่เนาะ
นั่งอยู่
ที่พ่อนั่งอยู่
บ่ทายให้เพิ่นได้เบิ่งอีกจักหลายๆตัวน้ำแน่นี่ทั้งพี่ยังบ่ทันเบิดดอกเอาพ่อของผู้ใดงวดนี่มาทายจักหน่อยแน่เอาหวัดดีครับพ่อหวัดดีครับผมมา มาทั้งพี่ก่อน
บอกว่าจับมา
มาเบิ่งของอีพ่อก่อนนี่ นะครับ ตัวนี้แม่สาวบ่พ่อ
เอาทับแล้วทับได้ ว่าท่านได้พานหรอก
ตัวนี้บ่ทันผ่านแม่นบ่โอ้พี่ใบแม่นบ่พกใบบ่แม่นพกมีดนะครับนี่ใบบักใหญ่
ใบ
ทับตัวใดไว้เนาะพ่อ
ซีไรซีไว
อ๋อซีวายเอาที่ข้านเปิดพี่น้องนี่ เพิ่นอยู่ในถุงเพิ่นนี่ล่ะมีใบรับประกันอยู่นี่นะครับผสมซีวายไว้ผ่านรอบแล้วแม่นบ่
ผ่านแล้ว
ผ่านรอบนึงแล้วนะครับพ่อเพิ่นมีใบเพิ่นเพิ่งผสมมานะครับผ่านรอบนึงแล้วตัวนี้ แม่สาวนะครับผสมครั้งแรกนะพ่อเนาะ
ครั้งแรก
ผสมครั้งแรกนะครับนี่ออกสีเหลืองเขาเปลือกนะครับส่วนสูงก็อยู่วางประมาณ135บวกนะครับผม นี่เอาเบิ่งน้ำล้างมันน้ำแน่บ่นี่ น้ำล้างงามอยู่นะครับผมนี่นะครับผมแข้งขา เล็บก็รับประกันพี่น้องเล็บบ่เงื้องบ่หยังเล็บสวยงามอยู่นะครับผม นี่เบิ่งหน้าตาเขากับเขาธรรมชาติบ่ได้เติมได้แต่ง
บด
นะครับแข้งขานี่เครื่องดำนะพ่อเนาะ นะครับเครื่องบดมีคือกันนะครับพี่น้องนี่เบิ่งเอา เอาถ่ายรอบๆให้ดูนะครับเพิ่นก็ย่านกล้องแน่จังหน่อย นี่ย่างอ้อมเพิ่นอยู่นี่ละนะครับผมนี่ เอาโคนหางใหญ่แห้งพี่น้องนี่โคนหางใหญ่ๆเปๆคือกันนะครับเบิ่งเครื่องเอานะครับ ลำแข้งลำขาสวยงาม ตัวนี้แม่สาว ผสมครั้งแรกนะครับผสม CY นะครับมีใบมีหลอดรับประกันคือกันแต่ว่าก็ รอให้มันถึงเวลาตรวจท้องได้ประมาณ 2-3 เดือนนะครับประมาณ3 เดือนนี่แหละนะครับตรวจท้องกันมาพ่อเปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
36,000
ตัวนี้เปิดไว้36เนาะ 36,000 บาท ต่อรองได้อยู่บ่พ่อ
ต่อรองได้
เอามาหลายบ่ครับมื้อนี้เอามาจากตัว
เอามาตัวเดียวนี่
36,000 บาทพี่น้องต่อรองเขามาได้เด้อพ่อเพิ่นเอามาตัวเดียวนะครับรับประกันตำหนิแต่ว่าท้องนี่ยังบ่รับประกันนะครับเดี๋ยวให้มันถึงเวลาตรวจท้องก่อนเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวค่อยรับประกันกันนะครับ ผู้ใดสนใจนี่ฝากเบอร์โทรนำแน่ครับพ่อ
086
086
296
296
1476
1476พ่อหยังครับพ่อ
พอเก็ก
พ่อเจกเนาะ
บ้านอู้
มาจากกาฬสินธุ์เฮานี่บ่
บ้านอู้กาฬสินธุ์เท่านี่ล่ะ
อ๋อกาฬสินธุ์เฮานี่เนาะ
สมเด็จอำเภอสมเด็จ
อำเภอสมเด็จนะครับโอเคขอบคุณหลายๆพ่อ
บ้านอู้
ขอบคุณครับผม
ครับ
อ่ะไปต่ออีกทั้งบุญ สองตัวทั้งบุญของผู้ใดเดี๋ยวสอบถามเบิ่งก่อน สวัสดีครับผมว่าผู้ใดนอทั้งพี่ มาทายจังหน่อยนะครับผม ว่าหน่อยน้ำทายมือนี่น้ำทายเบิดเลยสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เอามาเบิ่งตัวนี้พี่น้องแม่สาว สวยๆเลยตัวนี้ เอาถอยฉากออกมาให้เบิ่งไกลๆให้เบิ่งเต็มโตน้ำแน่ส่วนสูงนี่ตัวนี้วัดแล้วบ่ครับ ประมาณเนาะ ประมาณ130นะครับโดยประมาณนะครับผมนี่นอกจับดีพี่น้องนะครับผมสีน้ำตาลแดงคือกันแต่ว่ากระแดงบ่เข้มแห้ง น้ำล่างเบิ่งน้ำล่างก่อนนะครับนี่ น้ำล่างสวยงามคือกันพี่น้องนี่สิมีเหลืองปนนะครับ แข้งขาเบิ่งเล็บพี่น้อง อ่ะเล็บหน้าเล็บหลังนะครับนี่ เล็บหน้าเล็บหลังรับประกันนะครับผมสวยงามคือกัน เบิ่งขอบหูดำนะครับแข้งขาดำเครื่องโบดครบเครื่องนะครับนี่เบิ่งเอาพี่น้องนะครับ ตัวนี้งัววางประมาณจักเดือนครับ ถึงบ่ยังบ่ถึงปีหรอกเนาะ นะครับโอ้โบการดีพี่น้องตัวนี้สวยๆเลยนะครับผมนี่ นะครับนอกสั้นทีรีเลยนะครับ โบการดีแข้งขาหนาดีนะครับแข้งขาใหญ่คือกัน นี่หน้าตาเพิ่นตัวนี้เปิดราคาไว้จักบาทครับผม
43ครับ
เปิดราคาไว้43,000เป็นลูกของตัวใดบ่
ลูก68ครับ
ลูก KA68 ตัวนี้มีใบรับประกันอยู่บ่ครับผมมีใบครบเนาะ ตัวนี้ลูก KA68 นะครับผมเพิ่นมีใบรับประกันนะครับจังใดก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่นเด้อนะครับเพิ่นเปิดราคาไว้43บ่ 43,000 บาทนะครับ นี่ เจ๊แสงกับสามีเพิ่นนี่ก็ยังมาหาอยู่มาเลาะอยู่
จ้า <laughs>
หวัดดีครับพี่
จ้าสวัสดีจ้า
<laughs> ได้แล้วบ่มื้อนี้บ่ได้เอามาแม่นบ่
เอามาจ้าขายแล้วจ้า
อ๋อขายแล้ว
แม่นจ้า
คือขายง่ายแท้หมู่เจ้า <laughs> พุ่นเพิ่นกำลังซ่อมอยู่
จ้า
เอาตัวนี้เปิดราคาไว้นอนแล้วพี่น้องนี่43,000 บาทนะครับต่อรองได้คือเก่านะครับต่อรองได้นะครับ เอาไปเบิ่งตัวต่อไปของเพิ่น นี่มาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้ก็แฮนยานี่สั้นๆก็แฮนยาดีโพดนี่ ตัวนี้ก็งามคือกันนะครับผมนี่ เอาอีละ นี่พี่น้องเบิ่งหน้าตานะครับนี่ หูบ่ยาวแห้งนะครับนี่หูเพียงๆนะครับ ตัวนี้บามันนะครับส่วนสูงก็วางประมาณ135บวกนะครับนี่แม่สาวคือกันตัวนี้ แข้งขาดี นี่เบิ่งเล็บเบิ่งเล็บก่อนเล็บหน้าเล็บหลังนี่ไทยเบิ่งเลยพี่น้องนี่ สวยๆนี่เชื่องเชื่องนะครับนี่เชื่องเชื่องรูปได้บายได้นะครับผม ตัวนี้เขาธรรมชาติบ่ ตัวนี้โลนธรรมชาตินะครับหลุนธรรมชาติพี่น้องเบิ่งเอานะครับเอาขี่เลนนะครับตัวนี้เชื่องดีนี่จับได้บายได้ เอานี่นะครับ สวยคือกัน ส่วนสูงเบิ่งเอาพี่น้องนี่ประมาณ135นะครับ เปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
45ครับ
เปิดราคาไว้ 45,000 บาทนะครับต่อรองได้คือกันเป็นลูกของตัวไหนครับตัวนี้
ไอ้ได้ลูกตัวไหนเนี่ย
ตัวนี้ลูกของตัวไหนบ่ อ๋อซื้อแยกคอกมานะครับเปิดไว้ราคา 45,000 แต่ว่าตำหนินี่รับประกันเนาะพี่เนาะ รับประกันตำหนินะครับนี่เบิ่งเอา เดี๋ยวทายช่วงท้ายมันให้เบิ่งนะครับโค่นหางเอาเบิ่งเอา ตัวนี้เครื่องดำคือกัน โค่นหางใหญ่ๆคือกันพี่น้องนี่ปัวหางนะครับ แข้งหน้าแข้งหลังเบิ่งเอาพี่น้องนะครับ 45,000 บาท เอาเพิ่นเปิดไว้2ตัวตัวหนึ่ง43ตัวหนึ่ง45นะครับต่อรองกันเข้ามาได้นะครับต่อรองได้นะครับงัวเพิ่นรับประกันตำหนิทั้ง2ตัว เอาผู้ใดสนใจบัดนี้ฝากเบอร์โทรนำเนี่ยครับผม
063
สนใจโทรมา063
680
680
9974
9974ในหอยยังครับผม
หอยนูครับ
ในหอยนุ มาจากกาฬสินธุ์เนาะนี่บ่
เนี่ยเราย่างตลาด
อ๋อยังตลาดโอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ท่านได้เบิดดอกพี่น้องนะครับ ไปเรื่อยๆมื้อนี้ทายพี่น้องได้เบิ่งกัน บ่ท่านได้มักแม่นบ่ <laughs> เลาะไปก่อนครับ
จ้าแต่ว่า ราคา
เลาะไปก่อนเลาะไปก่อน นะครับคันได้ราคากันก็จังว่ากัน ส่วนมากก็มีแต่ในห้อยในกันนี่ละซื้อกันมื้อนี้ ว่าแม่ หวัดดีครับแม่นาง หวัดดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มีหน่อยทายหน่อยมีหลายทายหลาย เอาของแม่มีตัวใดแน่
มีคมนี่แหละค่ะ
<laughs> หวัดดีครับผมหวัดดีครับ เอามาเบิ่งโคมนี่พี่น้องนี่แม่สีโบดนี่ นะครับลูกสาวเพิ่นสีเหลืองห่วยห่วย
อ่าน
มาห่วงลูกแต่เนาะ
เบิ่งกันนะ
ลูกสาวสีเหลืองข้าวเปลือกนะครับสีเหลืองข้าวเปลือกบ่เป็นหยังแม่ทายฉากไกลๆก็ได้ดอกเพิ่นห่วงลูกเพิ่น นะครับห่วงลูก ตัวนี้แม่โบดนะครับผมได้ลูกจักตัวแล้วแม่
ได้ลูกสองตัว
ได้ลูก2ตัวนะครับตัวที่2เอามานำนี่พี่น้องสีเหลืองข้าวเปลือกตัวนี้ก็
งามงาม
ลูกแม่สาวแม่นางคือกันนี่ละนะครับ เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับแม่
44
ตัวนี้เปิดราคาแม่ลูกไว้ 44,000 นะครับพี่น้องนะครับ 44,000 บาท
จ้ะ
ตำหนิมีหม่องใดบ่แม่
บ่มีหยังค่ะ
รับประกันตำหนินะครับตำหนิตำโค่นทุกอย่างถกถอนทุกอย่างเพิ่นรับประกันให้เบิดนะครับผม ของแม่นางโคมนี่นะครับลูกเพิ่นโบกก้านดีนะครับโบกก้านดียาวดีนะครับคิงดีอยู่นะครับสีเหลืองขาวเปลือกนี่แต่ว่าแม่สีโบดนะครับ อ้าว50เท่าไหร่ก็แม่ อ๋อ <laughs> สิคืนให้แม่อีกแล้วนี่ถามไปถามมาก็เลื่อมเอง44พี่น้องนี่ตัวนี้นะครับแม่ลูก <laughs> 44ได้บ่แม่น54ได้44นะครับ 44,000 บาทต่อรองได้คือเก่านะครับต่อรองได้คือเก่าใกล้ไก่โทรมาพี่น้องขอให้โทรมาต่อรองกันนะครับแม่เพิ่นว่าสิลดให้อยู่นะครับลดให้เท่าใดนั่นโทรเข้ามาสอบถามกันเอาเองนะครับ 44,000 บาท แม่ลูกนะครับนี่ ลูกตัวแม่ อ่ะ ไปเบิ่งอีกนะครับอีกตัวนึงบ่แม่
ค่ะ
นี่มาเบิ่งอีกตัวนึงนี่
แม่ห้างแยกลูก
ตัวนี้แม่ห้างมหาเสน่ห์เพิ่นว่า
จ้ะ
แม่เพิ่นว่าแยกลูกมาเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็สีขาวโบดคือกัน
จ้ะ
นะครับ ตัวนี้แม่เปิดเท่าไหร่
27จ้ะ
เปิดราคา27มื้อนี้งัวราคา27มีอยู่ 2-3 ตัวนะครับตัวนี้เปิดราคา 27,000 นะครับพี่น้องนี่
จ้ะ จ้ะ
นะครับ 27,000 แข้งขายังดีบ่แม่
ดีค่ะดี
นะครับตัวนี้แยกลูกเนาะ
แยกลูกค่ะ
เอาเบิ่งพี่น้องนี่นะครับ ว่า 27,000 บาทนะครับแต่ว่ารับประกันบ่หมันเพราะว่าเพิ่นมีลูกมาแล้ว
แม่นเพิ่นมีลูกมาแล้ว
นะครับ มีลูกมาจากตัวก็แม่
ลูกสองตัว
ลูก2ตัวนะครับลูก2ตัวส่วนสูงนี่สูงหลายอยู่นะครับพี่น้องนี่ประมาณ145อยู่ดอก
แม่น
นะครับผม แข้งขาดีอยู่นะครับตัวนี้มีตำหนิหม่องใดบ่
บ่มีค่ะบ่มี
ไม่มีตำหนินะครับรับประกันตำหนิคือกันแต่ว่าไอ้จอยนี่บ่แม่นตำหนิเนาะแม่เนาะ
จ้ะ บ่
จอยนี่แล้วแต่ผู้ใดสิคุ้นได้
จักแล้ว
แล้วแต่สิคุ้นได้นะครับผมผู้ใดมีความสามารถมาขุนเอาไปขุนเอานะครับตัวนี้เพิ่นเปิดราคาบ่แพง
จ้ะ
27,000 บาทไม่มีตำหนิเพิ่นว่านะครับรับประกันตำหนิ เอาของแม่มี2ชุดนี่บ่มื้อนี้
แค่นี้ค่ะ
ก็ยังดีอยู่ดอกเอามาสมทบกันผู้นั้นเอามาแน่ผู้นี้เอามาแน่
แม่น
นะครับแต่ว่าบางคนเพิ่นก็หาบ่ได้คือกันเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยบ่ได้เอางัวมานะครับของแม่นางมื้อนี้เอามา2ชุด
แม่น
ผู้ใดสนใจราคาบ่แพงดอกมื้อนี้นะครับโทรเข้ามาเบอร์ใดครับแม่
084
084
516
516
2219จ้ะ
2219แม่นางห้วยเพิงเนาะ
ค่ะ
นะครับโอเคขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เบิ่งเอาพี่น้องนะครับมันก็มีซ้ำนี่แหละงัวตลาดภูดินวันอังคารนะครับงัวบ่หลาย
มื้อนี้รู้สึกว่าหน่อยกว่าสุนัขเนาะ
หน่อยกว่าทุกนัดแม่มื้อนี้
หน่อยกว่าสุนัขเลย
นะครับปกติมันสิหลายกว่านี้แน่จังน้อยอยู่
แม่น70-80ตัว
นะครับ
อันนี้ล่ะบ่มีงัวมีอันนี้เลย
จังว่าสงสัยเพิ่นขายดีเพิ่นหายาก ขายดีหายาก
ก็ได้ขายอยู่เด้
ก็ได้ขายอยู่ครับได้ขายอยู่ เอาช่องบ่าวชัยศรีสะเกษนะครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปถึงหน่อยจังใดเฮาก็ไทยพี่น้องได้เบิ่งคือเก่านะครับผมนะครับแล้วแต่ตลาดคือกันบางเทื่อก็วันอังคารนี่ก็ไปยโสธรก็ได้คือกันแต่ว่ามันแห่งไกลโพดนะครับไกลจากบ้านแห่งโพด
ไก่ค่าน้ำมันรถเนาะ
ค่าน้ำมันรถมันก็บ่คุ้มกับค่าทายนะครับค่าทายนี่เดือนหนึงบ่ได้หลายดอกพี่น้องคันผู้ใดเฮ็ด YouTube สิฮู้ดีนะครับผมนะครับแต่ว่าใจรักครับใจรักนะครับผม
ใจรักคือฮอดพี่น้อง
ขึ้นฮอดพี่น้องแล้วก็เจ้าของก็พอได้ขายงัวไปนำแน่จักโต 2โตนะครับช่องบ่าวชัยศรีสะเกษ
จ้ะ
channel เอาฝากไว้นำนะครับผม การซื้อการขายนะครับพี่น้องตำหนิแวดล้อมต่างๆโทรเข้ามาสอบถามเจ้าของงัวเพิ่นนำนะครับเพื่อความแน่ใจนะครับการซื้อการขายสิบ่ได้มีปัญหากันที่หลังนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆขอบคุณครับสวัสดีครับ